กระหน่ำพร้อมกับลมกระโชกแรงตั้งแต่เช้าแล้วแหละเมื่อวาน
คือบ่มาบ้านเฮาวะ
กินไข่บ่มีบุญ
พื้นที่บางจุดก็เกิดน้ำท่วม ก็เหมือนกับที่เรามักจะตั้งคำถาม
สบายดีพี่น้องสบายดี
เอาไม่ไกลจากทะเลทำไมน้ำท่วม ก็ระบายไม่ทันนี่แหละ
แม่จะอ่อนน้ำค่อยลูก
โดยเฉพาะบริเวณซอยสุดสาครและถนนเก้า
ลูกชายข่อย
กิโลซอยยี่สิบเอ็ด
แม่หาก็มาแต่อันกินดองทรงเคย
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะปิดทางเข้าออกไม่สามารถออกจากชุมชนได้ค่ะ
ลูกชายหังก็ตื่นสิบโมง
จุดนี้เป็นแอ่งกระทะค่ะ
สุดยอด
ชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
หาก็ตื่น
ขณะที่ไปดูทางเหนือ ช่วงเย็นวันนี้
โอ้ยจะอ่อน
โอ้ยเป็นร้อย
ฝน
น้ำ
ทางเดียว
ตกหนักในเขตอุทยานแม่วะที่อำเภอเถินลำปาง
กินกับข้าวลูก
แล้วเป็นน้ำป่าในฤดูร้อนท่านผู้ชมฮะ
ไหลมาตามลำห้วยแม่ป่านะคะไหลผ่านชุมชนบ้านหัวทุ่งที่หมู่ที่หกค่ะ
เบิ่ง เบิ่งโทรทัศน์เด้อค่ะ เบิ่งหนังบ
ป่ริมาณน้ำป่ามากนะคะ
คือเบิ่งคักแท้
ไหลเอ่อล้นตลิ่งไปกัดเซาะผิวถนนแล้วก็ท่วมทางหลวงแผ่น
สบายดีปะลุงลิงลิงลิง นางงาม
สบาย
ดิน
งาม
ดีบ่ลูก
สายเถินวังชิ้นนะคะ
ตื่นมาแล้วก็ไปหามัดผม
จุดนี้กำลังทำการก่อสร้างสะพานข้ามลำห้วยแม่ปะด้วยนะคะ
ไป
ครับ
มัดผมอาบน้ำแหน่
นี่เป็น
เอาหัว
น้ำป่าในฤดูร้อน
เอาหัวขอเลย
ท่านผู้ชมร่วมจัดรายการกับ
ไป
คือเป็นหวัด
ผมและหมวยเหมือนเช่นเคยมีเสื้อยืดกรรมกรข่าวสาม
บ่หลับบ่นอน
ไม่ใช่
อันน่ะ บ่หลับบ่นอนกลางคืนน่ะ บ่ตื่นสวย
ท่านผู้ชม
แม่
หลังเกิดเหตุ
ตอนค่ำนะ
กัปตันรีบวกเครื่องกลับไปลงจอดที่สนาม
ก็ไปบุญเขาก็ห้าวนะเขาหลอกกัน
อืม
บินกระบี่อย่างปลอดภัยไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น
เขาหลอก
อะไร
ผู้โดยสารรายนี้แจ้งว่าสายการบิน
อืม กินยัง
ด่ากันแม่
ชดเชยอาหารให้ทานตอนที่เครื่องดีเลย์
ได้
ด่าสิอยากบึงจักอยากบึง
เพราะต้องเอาเครื่องกลับไปลงใหม่
อยากบึงอาทัด
ขณะที่เพจ Social Hunter Reborn วี
ถ้าบอกแม่บูธนะ
สามโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพระบุว่า
อยากเบิ่งนะก็ไปเบิ่งในนอก
ผู้โดยสารเครื่องบินระทึก เห็นแสงไฟประหลาดแวบๆที่ปีกเครื่องบินฝั่งซ้าย
มันอยาก
แล้วก็เสียงระเบิดดังขึ้นสั้นๆขณะเครื่องกำลังขึ้น
ไม่ใครเนี่ย
จากท่าอากาศยานกระบี่
อืม
อือหือ
แล้วก็มีโพสต์ของผู้โดยสารเล่าเหตุการณ์ระบุว่า
ขณะเครื่องกำลังขึ้นจากท่าอากาศยานกระบี่กลับสู่กรุงเทพมีแสงไฟประหลาดแวบๆที่ปีกเครื่องบินฝั่งซ้าย พร้อมกับเสียงระเบิดดังขึ้นสั้นๆ ผู้โดยสารที่นั่งใกล้ร้องขึ้นอย่างดัง
ยำยำมันแหลก
ผู้โดยสารบางส่วนร้องไห้บางส่วนเริ่มโวยวาย
ยำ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 
บอกให้ลูกเรือให้แจ้งกัปตัน ผมนั่งที่นั่งตรงกลางใกล้ปีกฝั่งขวา เพื่อนผู้โดยสารข้างๆชวนคุยกันประเด็นต่างๆ
กินข้าวแล้วจังอาบน้ำ
ผมเองก็พยายามควบคุมความตื่นเต้นตกใจของตนเอง ตื่นเต้นมากครับ
กินข้าวแล้วจังอาบน้ำ
ไม่เคยเห็นไฟ Exit ติดขึ้นพร้อมกันทุกดวงประสบการณ์เครื่องบินมีปัญหากลางอากาศขณะทำเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นนี้
อื ม อื ม
นี่เครื่องบิน
ผมว่าน้อยคนที่จะเคย
ตก
กินเป็นโต๊ะบ่
ได้ยินเสียงตบมือลั่นทั้งลำหลังจาก
แม่
หืม
กัปตันนำเครื่องกลับมาจอดได้อย่างปลอดภัย
อืม ตก
กินจังอาบน้ำ
นั่นก็คือว่าประสบการณ์ ปัญหาขณะที่เกิดกลางอากาศขณะนำเครื่องขึ้น คนโพสต์บอกน้อยคนจะเคยเจอ แล้วพอลงเรียบร้อยสิ่งที่ตามมาคือเสียงปรบมือลั่นทั้งลำ
นี่
เมื่อกัปตัน
โอ๊ย
นำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มีภาพภาพนี้ก็คือเครื่องลงจอดเรียบร้อย ท่านผู้ชม
อืมช่างเด้ช่างคนเด้
ก็เป็นความตื่นเต้นนะ ประมาณเที่ยงคืน สี่สิบ นาทีถึงสนามบินดอนเมืองโดยสวัสดิภาพ
มื้อนี้นะแดดร้อนตั้งแต่เช้า
อันนี้ก็แปลว่าหลังจากลงไป
แจ้งมาแล้วก็แดดโลด
แล้วดีเลย์ต่อมาก็กลับขึ้นมาท่านผู้ชม
จุ้มจุ้ม
แล้วก็สามารถกลับมาถึงดอนเมืองได้อย่างผู้ชม
จุ้ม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  จุ้ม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 
กัปตันและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่ควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
จุ้ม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 
นิ้วแบบไปรถชวนแหละ
จุ้ม
ใกล้ๆเขาเอาบ้านนะ
อืม จุ้ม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  แซ่บบ่ หยำก็ต้มก็ต้มแซ่บบ่
นิ้วแทบแม่ นิ้วมักซีนี่
แซ่บบ่
นิ้วนะมักซีนี่บอก เอ้ย
อืม
เหมือนเดิมแหละแค่เปลี่ยนเป็นแบบหลอด ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
หยำกระตุ้ยกระตุ้ย
อยู่ในปีเดียวอยู่หมดเลยสีมันแน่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 
อารมณ์ดีแท้ว่ามื้อนี้ว่า
อารมณ์ดีแล้วนะอีกมันมื้อมันคืนเนาะ
ตื่นมาบ่ไหายนี่อารมณ์ดีแท้ว่า อารมณ์ดีแท้ว่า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 
เอา เมื่อยเพลีย
แท้ว่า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  แท้ว่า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  อ่ะกินกินจังอาบน้ำ
เล่นทำบันไดนอน น้องวิวทำบันไดนอน ไม่พูดเท่าไหร่อยากนอนเลย ถ้านอนตีแหละ
นอนติแหละ
หมูสิเอาเสียงลงเหรอ
นอนติแหละ
หมูสินอนกอดน้องมีบุญ
นอนติแหละ <laughs> นอนกอดนอนมีบุญ มีบุญบ่สนใจแล้วมีบุญเบิ่งหนัง
จะเอะ
มันเป็นยังไง
จะเอะ
มันมัน
เงิน เงิน เงิน
มีบุญ
เงิน
แซ่บบ่
นี่เบิ่งดูแต่บ่
แซ่บบ่นี่ อืม อืม
บ่ให้ดอกเห็นก็
อื อืมไห้ได้ยินเสียงหยังกะเบะไห้
อันนี้กล้องบ่ให้บ่
อืมเมื่อกี้นี่ยังเบเปื่อยเบเปื่อยอยู่ จะจึงจึงจึงจะจึงจึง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 จะจึงจึงจะจะจึงจึงจะ อืมคือบ่นอนลูกหึ น้ำคือบ่นอน นอนนะแม่
ลิงมุกไหน
มันมัดผมเลยลูก มัดผม
ลิงปุกน้องลิงบุญทำลิงปืนลิงกระปุกน้อง ลิงกระตื้อลิงกระบอกปุ่ม
ตื่นสวย มีบุญตื่นสวยแม่บ่อยู่มื้อเช้านี้แม่ไปป่า แม่น แม่ไปป่าไปเวียกป่าเพิ่น
ไปใช้ไป
เพิ่นนอน
แม่ไปได้ซื้อขนมให้ดิ
บ่แล้วเฮ้ยแม่ยังสิไปใหม่อยู่ ไปพา แม่ไปหาเงินเฮ้ยไปหาเฮ็ดบัตรน่ะ พาลูกค้าไปเฮ็ดบัตรน่ะ
ไปนะ แม่ไปน้ำไหน
อืมบ่แม่นเลี้ยงเด็กน้อย
ซื้อขนมให้ได้เดี๋ยวเวน เอาหลายๆเด้อ
สิซื้อของมาขายเด้อเดี๋ยวแม่สิไปใหม่
เออ
เขาไปป่ามื้อเช้านี้เขาตื่นป่าเขาบ่ปลุกเปิด
แม่ซื้อขนมมาให้เอาเด้อ
โดย
หลายๆช็อกโกแลตกระแลมก็ได้
อ้าวบัดขาสั่นลิง ขามีอุ่นคือสั่นข้างเดียว นั่งบัดขาสั่น หัว
สร้างเป็นแล้วแม่
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
แม่ก็สร้างเป็นแล้วบ่
ว่าบัดหัวฮือขึ้น ว่าบัดหัวฮือขึ้น
สร้างเป็นแล้วบ่เฮ้ย
อ้า
นั่งคือลิงเลยแม่
ย
นั่งคือลิงเล
อ้าว
ย มีคนนั่งคือลิงนี่มีคนนั่งมากับหมาคือไม่คันบ่ นี่
อ้าว
นี่นี่
อ้าว
นี่กูตีเด็ก
อ้า
เป๊ะ
ย
เป๊ะ
อ้ายอ้าอ้าวอ้าวสิเฮ็ดเนาะ
เป๊ะ พี่อันนี้มันอันนี้ซื่อๆ
ยุ้มได้นะครับยุ้มคืนได้
ยุ่มไหน ยุ่มคือไหน
ยุ้มคืนได้เบิ่งอิหยังอันนี้
ขี้ดัง
อย่างแพน
เออ
อ้าย อ้าย อืมคิดฮอดเด้ไปป้าได้เดี๋ยวนี้ก็คือฮอด ไปป้าได้เดี๋ยวนี้ก็คือฮอด อืมอืม อืมอืมนอนปะ นอนปะลูกปะ มาให้ในนอนเว้นได้นี่เที่ยงนอนปะ สบายดียัง พากันสบายดียัง สบายดีปะลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยสบายดีเด้อสบายดีสุขุสุคนสบายดี สบายดีเด้อ อ่ะเฮ็ดงามงามก่อนอ่ะสบายดี สบายดี จ้างออกมือนะจ้างออกแล้วนี่จ้างออกเออจ้างออกเลย จ้างออก อ่ะสบายดีอ่ะตบมือตบมือแปะแปะไว้ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ตบมือตบมือ จ้างออก ไปไปนั่งอู่ไปจ้ะปะนั่งอู่มาปะ มันก็อยากดมเขาคือ มันก็อยากแพงเขา เอาแพงแพง อืม จัว พี่บุญอะไรจัว จัว เจ้านั่นก็ ว้ายน้ำลาย น้ำลาย จัวเจ้าอะไรจัว ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะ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  บะ ตึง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  นี่ เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งอันนี้กัน แวแวแว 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 กูไม่ใหญ่หายน้ำมัน ใหญ่หายน้ำมันแล้ว หายน้ำมันยังสั่นไม่ใหญ่ปะ อืม ลายฮะ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะไปไปนอนไปนอนไปนอนไปดึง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 
เขานอนห้องปะ
ดึงดึงดึงไปสิเผาเนาะ นอนอยู่นอกนี่แหละบ่มีผู้เผานะครับ บ่มีผู้เผาบักลา
อีแม่บูตังตี้และเผานะ
แม่คำบุญให้น้ำมัน
แม่บูเผานะ อีแม่อีแม่บูทำไม
บ่ห้ามนอนเด้ออีแม่สิไปเวียกต่อเด้อ นอนเด้อไปซื้อของมาขายกันเด้อนอนเด้อ
มึงไปนั่งลิงไปซื้อของมาขาย
แม่ไปเวียกลูก
ไปเรียกก็ไปซื้อของมา ซื้อข้าวเหนียวมาให้เด้อแม่ซื้อดาวสีน้ำเด้อ
โดยมานี่ก็ขอลาเด้อปะลุงบักหลาสินอนแล้วบ๊ายบา
แม่ซื้อดาวสีมาให้เด้อลูซี่
ย นอนแล้วหงายเป็นแงง <laughs> นอนแล้วหงายเป็นแงงเอ๊ะ อ่ะนอนเด้อ เออเออเออ เออเออเออ นอนเด้อ เต็มอูอะญะ
ว้าตะกี้มีได
เต็มอูอะญะโอ้โห อืออืออือ
ลูกได้มั่งบ่มี
นอนกันเด้อปะลุงฝันดีเด้อบ๊ายบาย
โอ้ย